ท้าทายเหรอวะ
คือมันนานเว้ย นึกออกป่ะคือมึงจะต้องแบบรอเลือกตัวปุ๊บมึงก็ต้องมาสลับฝั่งแล้วมึงจะเครียดเว้ยแต่ทีถ้ามึงเล่นไอเนี่ยมึงจะแบบชิวๆอ่ะ
มันตึงมากเว้ยไอ้เฮียแรงอ่ะคือแบบ นั่นแหละนะ
คือเข้าไปมึงเจอแต่ยอดมนุษย์อ่ะ
ถ้ามึงเจอเพื่อนร่วมทีมดีมันก็ <laughs> ไม่มีอะไรยอดมนุษย์อ่ะ
ยอดมนุษย์เลยเหรอ
คือแบบไอ้พวกเฮียนี่คือถ้ามึงไปแบบอะไรวะเลน
ไม่ pro ไม่ pro player ก็คือ hack อ่ะเอาง่ายๆนะ Rainbow บอกให้
เฮ้ย
มึงไม่เห็นอ่ะมันตามเมื่อกี้มันก็เจอไอ้รีโมทฟอร์มเมทัลไออ่ะ
ห้องเด็กห้องเด็ก
อ๋อห้องนี้อ่ะ
ห้องเด็กห้องเด็กไอ้เหี้ย
เก็บต่อไป
ห้องเด็กเล่นอะไรดี เฮ้ยเล่นต่อ
ทำไมตัวละครกูไม่โหลดอ่ะ
ห้องเด็กก็ต้องเล่นเด็กดิ
ไปเดี๋ยว
มาดิเท่าไหนดิ
ไปกูเป็น เฮ้ยด่านนี้กูมีที่สปอนอยู่ไอ้เหี้ย ไม่รู้มันยังทำได้อยู่หรือเปล่า
ทำได้ด่านเพิ่มเราไม่เคยมีการ rework วานกัน จริงๆไม่เคย rework ไปแล้วรอบนึงนะแต่มัน rework ก่อนที่เราจะมาเล่นอะไรเลย
Secure the bombs.
โอ้ด่านนี้ชอบเลยเฮียจุดที่กูเล่นจำเลย
ตรงนี้ต้องเจาะรูป่ะไอ้เหี้ยกูก็จำไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
ก็ตรงไหนที่เป็นทางเชื่อมก็เจาะไปเลย และกูก็ค้างอยู่แล้วติดโอ้ยเฮีย
นี่ตรงนี้ตรงเนี้ยเลข5เจาะไปเลย มันเป็นห้องเชื่อมไปข้างหลังนู้นอะ
Be advised, a bomb location has been compromised. 10 seconds remaining. 5 seconds left.
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนไม่โดนเลย ช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
เฮ้ยโดนส้นตีนนี่มาอีกแล้ว
มันกดอะไรนะ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่มาฝั่งกูเลย
ที่ด่านไหนด่านทำไมนะ
มันปิงกดอะไรอ่ะ
ก็แซดก็แซด
ตาย โอ้ยเหี้ยเฮ้ยเจาะตรงนี้ได้ปะเลข5เนี่ย
ไหนไหนไหนดีแท็กเลยแท็กเลย
เลข5เลข5เลข5สวยสวย
การให้กูหน่อยนะกูเก็ต
เฮ้ยฝั่งกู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 บันไดบันไดเล็ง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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Op 4, last stop standing.
สวยสวยตายตายตาย
แต่ตัวเดียววะเนี่ย
ดับดับดับ
โอ้โทษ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 
โอเคมึงใช่ไหมโอเคกูจะได้ไม่ต้องไปหาต่อกูได้ไม่ต้องไปหาตัวการต่อ
เออมึงแก้แค้นไอ้ดาบกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอแอนวิ่งยิงนิดเดียวไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงกูจะหมดหลอดเลยสัตว์ เจอีกห้านั้นก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมา
อีกอันนั้นก็เจอกู
ไอ้เหี้ยแล้วมึงมารวมตัวกันห้องเนี้ย
กูก็อยากรู้
ไอ้ดาบอย่าหนีกูกูจะหิวให้ไอ้สัตว์ อย่าหนีกูอย่าหนีกู
เยอะหมดเลย
โอ้ยอยู่กับกู ฟิวส์
เฮ้ยฟิงก้าหรือฟิวะ
ฟิวฟิวฟิว
ตรงนี้ตีตรงนี้อยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำ
โอเคโอเค เจ๊ป่วนมันไว้
มันยังไม่เห็นตัวมันเข้ามาเลย โอ้ยค้างอีกแล้วค้างอะไรอีกวะ
มันเหลือตัวเดียวเนี่ย
ฟิวจะตายแล้ว
ไอ้ดาบพี่ตีไปละ
ฟิวจะตายแล้ว
เฮ้ยตีไปเข้ามาก็ได้ไปเข้ามาไปเข้ามากูยิงไง
ฟิวจะตายแล้วฟิวจะตายแล้ว
โอเคโอเค
ไปเข้ามาไปเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่ละ
โง่ไอ้เหี้ย
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
ย่องไม่รู้จักย่องเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
ปืนโผล่แล้วนะ
กูยึดไฟล์ใส่แม่งเลยไอ้เหี้ย โอ้โห
กูอยู่มา
เฮ้ย
ทำไม
ด่านนี้มีจุดโหดๆอยู่ไว้เล้ง
เอ็กโคดีปะ
มันเป็นตัวกล้องอ่ะมันเป็นตัวกล้องคุยกัน มึงชอบเล่นกล้องมาแหละถ้าชอบเล่นกล้องก็หยิบ มาก็ได้
กลับมาเล่นตัวที่กูรักเลยไอ้เหี้ย แต่แม่ง rework เมื่อกี้กูชนมอนทาเน่อะไอ้เหี้ยมอนทาเน่แม่งตั้งปืนยิงกูได้
ตีหรือว่าไอตัวยี่นี่มันโด น rework skill แล้วด้วย มันกลายเป็นถังน้ำมันแล้วอ่ะไอตัวโยอ่ะ
ไอ้ตัวอะไรวะ อ๋อ
กลายเป็นถังน้ำมันแล้วไม่ใช่โล่โง่ละ
เออดีแล้วไอ้เหี้ย
ถังน้ำมัน
กูได้ยินก่อนที่แม่งจะเลิกเล่นก่อนที่กูจะเลิกเล่นไอ้เหี้ยจนกูเลิกเล่นแม่งก็ยังไม่มาไอ้สัตว์
ไม่ตอนเลิกเล่น
มาแล้วเนี่ย
ช่วงนั้นอะ
มาแล้ว
Secure the area. Keep the bombs protected.
ไอ้ของไปดันไหนคน
กูไม่ให้อภัยมึงแน่นอนอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงเพื่อนกูไอ้สัตว์
มึงฆ่ามันเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
แล้วมัน
ยิงเพื่อนกูไง
ยิงทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
กูว่ามันน่าจะ เปิดลั่นเฉยแหละ
OpFor located a bomb. Protect it.
อะไรนะ
ยังไม่คิดว่านะอาจจะน่าจะเปิดลั่นเฉยไม่มีอะไรหรอก
ไอ้เหี้ยกูจะได้เล่นไปเนี่ย
10 seconds to insertion.
กูเกิดมากูก็ตายแล้วเนี่ยกูยังไม่ทันจะเหี้ยเลยเนี่ย
5 seconds to insertion.
คนนั้นก็ออกคนหนึ่งไง3 v 4เอ้ยได้อยู่มั้ง
OpFor has located a bomb.
ไปเอาใจช่วยพวกมึงไอ้เหี้ยกูนั่งดูกล้องให้ เฮ้ยเกิดฝั่งนี้ มีฟิวนะฟิว ฝั่งนี้ก็มีไม่รู้ตัวอะไร ปีนหลังคาด้วย ปีนขึ้นชั้นสองอะเล็งน่าจะฝั่ง ฝั่งแถวแถวเนี้ย
แหลกอะ
แถวแถวเนี้ย น่าจะมีมา
เฮ้ยเจอเว้ยไอสัตว์ ตรงนี้ อ้าวมันออกไปคนหนึ่งแล้ว
มัน ออกไปตัวนึง3-3เว้ย ได้อยู่ได้อยู่ เอาไอ้เหี้ย
ไปเลยสัตว์ อุ้ยไม่ตาย ไอ้เหี้ยสวิตช์มาจากไหนอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยสวิตช์มันเข้า ห้องไอ้นี่มา
One friendly operator remaining.
ห้องแรกมา
นี่อะไรอ่ะ
หายละ
อ๋อมันหมอกเหี้ยตัวใหม่
skill มันเป็น skill ตัวใหม่ทวิต low มากทวิต low มาก
โอ้ยเหี้ยเคบอยสัตว์
Failed. All friendlies were eliminated.
มึงรู้เปล่าไอ้เหี้ยทวิตแม่งเข้ามาจากห้องเนี่ยไม่มีคนดู
ไอ้เหี้ยแม่งแล้วแม่งเพิ่งวางเคมอด้วยนะไอ้สัตว์
แม่งวิ่งมาเลยอะ เออ
กูงงอยู่ว่ามันคือเหี้ยอะไรวะไม่งั้นเดินผ่าไปละ
มันเดินผ่านได้เดินผ่านได้มันไม่แค่หมอกเฉย คล้ายๆคล้ายๆฟิสิกเวเปอร์ในวันเราอะ
ไม่อยากฆ่ากูอีกไหมเนี่ย ไม่ใช่ตานี้ไม่ไปฆ่าไอ้เจเหี้ย
ไอ้ตัวเหี้ยนั่นออกไปยัง
ยังไม่ออก
เฮ้ยดีนะถ้ามันฆ่ากูมันก็หลุดไง ถ้ามันฆ่ากูมันโดนแบนเลยไม่ใช่
ไอ้เหี้ยเล่นตัวดีๆเนี่ยไอ้สัตว์ เล่นตัวเหี้ยอะไรดีอะกูเอาแทชเชอร์มาแล้วกันเอามาแก้ไฟฟ้า ไหนๆดาวก็เล่นตัวเจาะให้ละไอ้เหี้ย
ตอนเนี้ยเราต้องชนะแล้ว
Need to use your drone to locate a bomb.
ไอ้เหี้ย
ยิงเพื่อนไม่ ได้ถ้า
Your drone has
ไม่ใช่ใต้เอ้ย
กูยิงเพื่อน
found a bomb.
ใต้ดิน
เฮ้ยกาลาดเว้ยกาลาดเว้ยกาลาดเว้ย
ไอ้สัตว์ อุ้ยเอาโดนออกเร็ว เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้นะเนี่ยเจาะตรงนี้ได้เลยเนี่ย ถ้ามันมิวถ้ามันเหี้ยอะไรเดี๋ยวจัดการให้
มี ครับมีครับคาด้วยมีครับคา ครับคาหรือเปล่าไม่รู้ว่าตัวที่มัน เยอะ
เอาตัวเหี้ยอะไรมาวะสโมกสโมก เนี่ยเข้าฝั่งนี้ได้เลยเนี่ย
10 seconds to go.
เนี่ยมันไม่เลนฟอร์สด้วยเนี่ยฝั่งเนี้ย ทุบได้เลย
เลนเล่าเลนเล่าตี
เนี่ยเพิ่งเลน
5 seconds to go.
มันค่อยๆเลนไป
มันมีมิวอะ
ไม่ก็แทชเชอร์ไง
You've located a bomb.
แล้วก็ ให้ดาบแปลง
Make your way to its location and defuse it.
นั่นเอง
ไอ้เหี้ยกล้องอยู่ไหนวะ อ๋อกล้องอยู่นี่ นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มา เดี๋ยว
มันเดินเข้าไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อนเดินเข้าไปก่อนมันเดินไป
นี่ตรง นี้ก็จอดได้เนี่ยตรงนี้เข้าได้ไม่มีคน
ตรงนี้จอดได้ป่ะดับ
เฮ้ยตีแปะไม่เอ้ยดาบแปะได้ดาบแปะได้เลยมันไม่ได้บางแปะเลยแปะเลย
ขวาตัวหนึ่ง หลังนี้ตัวหนึ่งไอตัวปลาปูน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 ขวาปลาปูนขวาเดี๋ยวกูดูซ้ายให้ เจเจยัดเลยเจยัดเลย
ได้เลย
ตาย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  อุ้ยเฮียเฮียยาวมียาวมียาวมีเจเจขวาเจขวาเจไอตรงรูไอตรงรู
ไอบี
ขวาไอ้เหี้ย
เข้าไปยึดบีเลยเข้าไปยึดบีเลย
ไอ้กูตายแล้วกูตายแล้วมันยิงรูมันยิงรูตี
Defuser is active, protected at all costs.
แต่เพราะกูโดนยิงรู
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมดโอ้ยสัตว์
เฮ้ยตรงนี้มาตรงนี้มา
เฮ้ยกูอยู่ตรง defuse นะ
สโมกสโมก
ดาบดาบดาบลีเซียนมา ลีเซียนมันแก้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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยสมองนั่นเหี้ยอะไรอ่ะ camera side camera side
สวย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 
สวยนั่นแหละเอ
Op 4 eliminated.
อว่ะโคตรเอาว่ะ
เมื่อกี้ตัวปลาปูนมันโง่เว้ยเฮียมันต้องปาอีกอันหนึ่งไอสัตว์ ถ้าปาอีกอันหนึ่งเราเข้าไม่ได้เนี่ย <laughs> แม่งปาไม่ทันนี่เหี้ย
ไม่ มันจริงๆเราเข้าเลยนะปูนมันตี3ทีก็พังแล้ว
โดนเจชาร์จก่อน อ๋อ
มันไม่ได้ permanent หรอกถ้า permanent เขา
ไอห้องเมื่อกี้จริงๆฝั่งนู้นแม่งต้องเอามิวมาอ่ะ
เรื่องตัวอื่นมั่งดีกว่าอยู่ไหนวะ
เอออะไรเลยครับ
เนี่ยเจอละตัวอื่น
โอเคฮิบะดะไอ้เหี้ยก็ไม่ค่อยต่างเลย
หน้าที่เดียวกันไง
มึงเล่นอยู่สองตัวไอ้เหี้ยแต่ก็ดีละไอ้เหี้ยจะได้มีเจาะ
หน้าที่เดียวกันหน้าที่เดียวกัน
เออเอองั้นเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น
คุณเล่นกับคนอื่นเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องไอ้เหี้ยไม่ต้องไอ้สัตว์
งั้น งั้นเดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นแอดก็ได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แอดเออแอดเนี่ยถูกละ
ไม่ต้อง ไอ้แอนมีคนเล่นแล้วไงไอ้เหี้ยนั่นเล่นละ
ถูกเปล่าวะ ไม่ใช่แอดดิมันเรียกว่าอะไรวะไอตัวที่แม่งปาระเบิดอะ
อะไรเปิด
โอ้โหปาระเบิดเต็มเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ปาระเบิดที่แม่งปาที่แม่งใช้ AK อะที่แม่งใช้
ปาทุกตัวเลยปะนะ
AK อะ
We need to locate a bomb.
ไอเอสอะ
อ๋อไอ S S
เอส เอสเห
S ก็ไม่ค่อยไม่เป็นตัวจ่อไง เอส
เอส
เท่อะ
เจนี่ที่เป็นโดนัทปะ
ไม่เคยได้ยินเหรอศิลปะมันคือระเบิด
คืออะไรวะ
เฮ้ยห้องเด็กห้องเด็กห้องเด็กอรุณีเว้ย
โอเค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 
ห้องเด็กห้องเด็ก
เอียศิลปะมันคือระเบิดเอีย
อืมไอ้เหี้ย
เอรูนี่เอรูนี่ เฮ้ยเอรูนี่มา roam ว่ะไอ้เหี้ยอยู่ตรง
10 seconds before insertion.
บันได อุ้ยคาเวล่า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 ไอสัตว์
5 seconds before insertion.
คาเวล่าชั้นหนึ่งไล่คาเวล่ากันเลยไป
คาเวล่ากับอารุณีนะ
Mission to locate and defuse a bomb.
เออเอาแม่งก่อนเลยไล่ทีละชั้นเลยไอสัตว์ไม่มีที่อยู่
กล้อง มีไหนแล้ว
ไปเลยปะ โง่ ไปยัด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  อุ้ยไอ้เหี้ยออลิก ไอ้เหี้ยเอ้ย เก็บบอมก่อนก็ได้นะ กดตัว F อลิก เอาไม่ได้นี่หว่าไอ้เหี้ยโดนดัก
แล้วนี่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ ไอ้
The defuser has been secured.
defuser อยู่กับเล้งอะ
โอเคกูรู้ไอ้นี่ไหนอยู่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เลขสี่เลขสี่เลขสี่มันยิงทะลุกำแพง มันเจาะกำแพงไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ย เศร้าเลยไอ้สัตว์
ทางไหนกูไปทางไหนดีวะเนี่ย
มองไม่เห็นอ่ะ มันเจาะกำแพงจริงไอ้สัตว์
ไปสักทางเล้ง แอชมึงไม่มามุทะลุเลยเฮีย
ก็คนที่ยิงมึงไง
เล่นแม่งเล่นแอชมึงไม่มุทะลุเลยสัตว์ ตายเฮียกูแม่งตายสัตว์
เฮ้ยมี proximity alarm ในขวานะ
โอ้โห
ปาแฟดเข้าไปเลยเล้งปาแฟดแล้ววิ่งยัดเลย
ไม่เพื่อนเข้าห้องขวา
Bomb has been located. Op 4 last operator standing.
เออนั่น แหละสวย ตัวไทย smoke ตัวไทย smoke ตัวไทย smoke
เข้าไปวางห้องนั้นก็ได้นะเนี่ย
ไปมาห้อง B มาห้อง B เลย
ห้องบีอ่ะมึงปาระเบิดควัน ไอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปาอะไรสักอย่างเข้าไปปาแม่งเข้าไป
เออ อุ้ย
Is no longer in your possession.
จริงๆได้ปาไปเลยใช่ เออ
กี้กูหวังมันปาสักอย่าง
อย่างน้อยก็
Op 4 neutralized.
เข้าไปเมื่อกี้ ถ้าไม่งั้นเมื่อกี้วิ่งเข้าไปแล้วนะ
Mission successful.
เหมือนไอ้กล้องอะ
ไม่คือไอ้แบบเนี้ยมันทำไงมันปาอะไรเข้าไปก็ได้อะแล้วมันก็จะหาย
ใช่ปาเลย
ปาอะไรเข้าไปก็ได้เว้ย หรือถ้าหนึ่งมึงจะวิ่งชนเข้าไปก็ได้แต่เริ่มก็จะเหลือ30
ชนแบบพุทธรู้ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยกล้องไอ้สัตว์
เออจะแบบไอ้คนกล้อง channel อะ
ไอ้เหี้ยกล้อง channel อ่ะ
ว่าชนะก่อนนอนว่ะ
กูมีหมวกอย่างนั้นด้วยวะไอ้เหี้ย เพิ่งสังเกต
ที่โหลยไอ้เหี้ย ทำไมยังไม่เคยที่หนึ่งเลย
ไปนะ
ต้องไปเล่นตัวไอ้นี่บ้างแหละเล่นแต่ตัวพวกไอ้เนี่ยตัวพวกของ
เที่ยมันโคตรมันเลย
อะไรวะ
กลับมาเล่นมันก็มันเหมือนนะ
จะไปนอนกันแล้ว
ต่อเลยวันนี้
กูไปนอนละ
พรุ่งนี้กูเรียน
พรุ่งนี้กูตื่นเช้า
ยังไม่นอนหรอกแต่นะพรุ่งนี้ก็ไม่สมนาเช้าไอ้เหี้ยแบบ